เนี่ยน้ำมันขวดนึง
เอาเลยครับผมน้ำมันขวดหนึ่งเติมแล้วนะครับผม
เติมแล้ว
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านโชห่วย SoSo ช่วงเย็นๆนะครับผมมาดูบรรยากาศที่ ร้านช่วงเย็นนะครับผม วันนี้ก็ฝนตกนะครับผม บรรยากาศบรรยากาศก็ครึ้มๆอย่างนี้ครับ นะฮะ วันนี้ลูกค้าก็มากันน้อยหน่อยสำหรับผู้ที่ตัดยางนะครับผม ก็วันนี้ก็คงจะงด ในการตุนขนมนะฮะหรือว่าขนมปังหรือว่า อาหารนะฮะที่จะเตรียมขึ้นไปตัดยาง สวัสดีลุงยา
อะไร
อะไร
เวทไทย
นี่อุ้มไก่มาด้วยวันนี้
เออ
นะฮะฝนตกก็ต้องอุ้มไก่
เนาะ ไม่อุ้มเป็ด
ไม่อุ้มเป็ดนะไม่ไม่อุ้มเดอะดัก นะ ขุนพล
ไม่ได้สนเลย
ทำไมอ่ะไม่มีคู่
ค่ำแล้วเขาจะมาเปรียบแมว
เทียบไม่ได้แล้วค่ำแล้ว
โอ้มัน
ทำไมตามันไม่ดีเหรอค่ำแล้ว
ไม่ใช่มัน ทุ่มสองทุ่มแล้วผมไม่อยากอยู่
ทำไมอ่ะ
กลับค่ำไง
อ๋อกลับค่ำต้องรีบกลับไปหายายก่อน
เอออยู่คนเดียว
เดี๋ยวยายโกรธนะฮะ
ตอนเช้าเช้าไม่ยอมมาเปรียบ
อืมมีตัดยางโอ้สองพันสองยังหาได้เนาะตอนนี้ ไปหามาจากไหนเท่าแก่
หืม
ไปหามาจากไหน
ไม่อันนี้ของ ของคู่ขอยเรา
อ๋อเหรอ
ชื่อช่องแค่ไว้ว่ะ
อืม
ชื่อชื่อชื่อช่องแค่
มีดิพี่เต๋าวันก่อนเขาเพิ่งเข้ามาล็อตหนึ่งไปยังได้ใช่
นี่ เพิ่งเข้ามาล็อตหนึ่ง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ศูนย์สองศูนย์สองมึง
แต่ว่าเขาไม่บอกไง
ไอ้นี่ตาตาตาลูกศร
เขาได้มานิดเดียว
เออสามสอง
อืมก็
วันก่อนเราไปหาแล้วสองศูนย์สองมันไม่มีว่ะ
ที่ร้านครึ่งร้านอ่ะวันก่อนเขาเพิ่งได้มาล็อตหนึ่งแต่ว่าน่าจะหมดแล้วใช่
อืม ได้มาล็อตเนื้อใช่ไหม น่าจะหมดแล้วล่ะ
พอดีวันนั้นไปไปได้พอดี
เออ
อืมเพราะว่ามีดตัดยางดีๆก็ส่วนใหญ่เขาใช้แต่ทางมาเล
<laughs> เออ
เนาะอันนี้ตาลูกศร
อ่ะ อันนี้ตาลูกสองก็ของ
เขาเรียกดีโดดีโดเนาะ
อืม
อืม
ตาลูกสองของมาเลมั้งหรอวะ
ลูกศรเป็นของคนไทยนะ
คนไทยเหรอแต่ว่ามาเล่นคมดีแล้วว่ะ
อืม มาเลมาเลลูกศรก็มาเลเหมือนกัน
โอ้
แต่ใช้ได้อยู่มันคู่ปรับอยู่แล้ว
เออเออ
เนาะ ใครที่มีดีโดส่วนใหญ่ก็จะมีลูกศร
<laughs> เออ
อืม อันนี้ก็เป็นขนาดเบอร์สามนะครับผม ก็จะเป็นที่นิยมของคนตัดยางเนาะใช่ไหม
เดินห้างมานี่เดินห้างมานี่
สองศูนย์สองศูนย์ นะหรือว่าดีโด มีดตัดยางที่หายากที่สุดในช่วงนี้ เพราะว่ามาเลปิดด่าน อะไรเด้ โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปชมในร้านนะครับผมนะฮะช่วงเย็นๆ
วันนี้ไม่มีอะไรขายอ่ะ
ขนมหมดแล้ว นะฮะ นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับผม ก็จะไม่คึกคืนสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าจะให้คึกคืนก็ต้องเป็นวันที่ตัดยางได้ ขึ้นสวนขึ้นสวน อืม อืม ก็ช่วงนี้มาเลก็ปิดด่านนะครับผมขนมหลายอย่างที่เป็นของมาเลก็ ยังขาดตลาดที่ร้านนะครับผม ก็จะพามาชมนิดนึงนะครับผม ถ้าเป็นสินค้าจากมาเลก็จะเป็นพวกนี้นะฮะเรียกว่าขนมปังกรอบนะฮะจิ้มกับนมหรือว่า กินกับโอวัลตินตอนเช้า ก็จะเป็นที่นิยมของคนที่นี่แล้วก็ อีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะอาพาโล ก็จะเป็น ขนมกึ่งเค้กนะครับผมคล้ายๆยูโรบ้านเราก็ได้รับความนิยมที่นี่มากเพราะว่าราคาจะไม่สูงมากนะครับผมก็จำนวนปริมาณมันจะมากกว่า ขนมเค้ก แบบยูโรทางบ้านเรานะฮะรสชาติก็ถือว่า อ่าโอเคสำหรับคนที่นี่นะครับผมถือว่าอร่อยทีเดียวนะฮะแล้วก็ ไม่แพงนะครับผมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าค่าเงินของทางมาเลเนี่ยจะถูกกว่าเราเยอะนะครับผมก็สินค้าหลายตัว ก็จะเป็นที่นิยมนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ มาม่านะครับผมตัวที่กำลังมากาเขาเรียกว่า ตลาด กำลังเปิดรับให้อยู่ก็คือมาม่าพวกนี้ฮะซองสิบบาทนะครับผม นะเส้นเหนียวนุ่ม โดยปกติแล้วชั้นนี้ก็จะเป็น มาม่า อ่าพวกเกาหลีของจากทางมาเลนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีสินค้า นะฮะก็อีกตัวหนึ่งนะฮะก็เรียกว่าน้ำสามขา นะฮะ น้ำที่ดับกระหายลดความร้อนในร่างกายได้ก็จะเป็น น้ำที่ขายดีมากนะครับผมตอนนี้ก็ขาดตลาดนะครับผม ก็ พอหามาได้มั่งแต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูง นะฮะ ก็ช่วงประมาณห้าโมงถึงสองทุ่มก็ถือว่า จะเป็นช่วงที่ทำรายได้ให้กับร้านนะครับผม นะฮะก็หนึ่งวันก็จะมี ช่วงเวลา ที่ อ่าที่ขายดี นะครับผมก็มีช่วงเช้านะครับผมแล้วก็ช่วงสี่โมงเช้า ที่เขา เก็บยางเสร็จนะฮะแล้วก็มาส่งน้ำยางก็จะเป็นช่วงที่ อ่าระหว่างสิบโมงเช้าถึงบ่ายโมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีลูกค้าเข้ามาใช้จ่ายเยอะนะครับผมนะฮะเครื่องครัวก็ จะขายดีหน่อย นะครับผมเพราะว่า ขายยางเสร็จส่วนใหญ่ก็จะรับเป็นเงินสดเลยก็จะเกิดการจับจ่ายทันทีนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ย เรื่องของเครื่องครัวเนี่ยจะช้าละ นะครับผมนะฮะเพราะมีการซื้อไปตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับผม ก็ วัฒนธรรมในการซื้อสำหรับร้านโชห่วยเล็กๆแบบนี้นะครับผม ก็ จะไม่ซื้อตุน มีอะไรขาดก็ ซื้อแวะมาซื้อนะฮะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีมอไซค์ นะครับผมก็ ละแวกความใกล้เคียงก็จะอยู่กันเขาเรียกว่าไม่ไกลกันนะครับผมขาดอะไรก็จะแวะมา ก็ จะไม่ได้เป็นการตุนนะครับผมยกซะว่า อ่าถ้าเขาได้เข้าไปในเมืองเนี่ย อืม เขาก็จะไปตุนในเมืองส่วนหนึ่งนะครับผมก็ยังมีความเชื่อว่าการเข้าไปในเมืองการซื้อสินค้า ข้างในจะได้ราคาที่มีความเหมาะสมกว่านะครับผมแต่โดยเป็นจริงแล้วก็ไม่ใช่สักทีเดียวนะครับผมเพราะว่า เรื่องของราคาเนี่ยเท่าที่ทางร้านโชห่วยSoSoนะครับผมได้กำหนดขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้แพงกว่าในเมือง นะครับผมแต่ว่าความหลากหลายของสินค้า แค่นั้นเองนะฮะอย่างเช่นตัวผงซักฟอกเนี่ยเนาะนะฮะ โดยทางร้านเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ขายถุงใหญ่นะครับผมเพราะว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะฮะในการซื้อเก็บสต็อกเพราะว่านานๆขายได้ครั้งหนึ่งนะฮะ อืม นี่ก็จะเป็นชุดพวก ยาสีฟันแปรงสีฟันนะครับผม อืม อืมเรามาดูกันนะครับผมอย่างเฮลูบอยเนี่ยที่นี่ขายอยู่ห้าสิบสองบาท นะครับผมก็ถือว่าไม่แพงน้ำดีโด นะครับผมก็จะเป็นน้ำที่มียอดขายค่อนข้างที่จะสูงพอๆกับ พวก น้ำอัดลมพวกนี้นะครับผม นะฮะหรือว่าขนมขบเคี้ยวพวกนี้จะมียอดขายค่อนข้างที่จะดี นะฮะ ที่นี่ขวดใหญ่ๆนี่ฮะนะยี่สิบห้าบาทนะครับผม อืม ก็การทำร้านโชห่วยก็ ไม่ถือว่ากำไรดีมากแต่ว่าเราอาศัยในการ ขายความถี่เนาะเขาเรียกขายความถี่ขายจำนวนต่อชิ้นให้ได้มากที่สุดหนึ่งวันนะครับผมภายในหนึ่งวันเนี่ย การขายสินค้า เราต้องรู้ว่าเราต้องขายสินค้าเท่าไหร่นะครับผมนะฮะอย่างที่แช่บ่อยวันนึงแช่สองรอบก็จะเป็นพวกสปอนเซอร์พวกน้ำ ชูกำลังพวกนี้นะครับผม พวกไวตามิลนะครับผมพวกโออิชิพวกนี้จะเกิดการแช่บ่อยนะครับผมหรือว่าพวกโค้กนะฮะ อืม เช่นโค้กพวกนี้ฮะ โค้กก็จะเป็นอะไรที่ขายขายบ่อยไข่ไก่ นะครับผม โอเคครับผมสำหรับเย็นนี้ก็ คงมาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวมี อะไรดีๆที่ร้านพอมีเวลาก็จะมา ทำคลิปนะครับผมนะฮะมาเล่าสู่กันฟังว่า เทคนิคในการทำร้านนะฮะ ในฐานะที่เรามีประสบการณ์นะฮะขึ้นปีที่ห้านะครับผม ว่าเราจะจัดการจัดสินค้ายังไง ให้เหมาะสมกับความต้องการของชุมชน นะฮะSoSoปิดคลิปให้หน่อย
ฮะ
ปิดคลิปให้หน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ที่ร้าน
ฮะ
ที่ร้านอะไร
ปันส่ง
ไม่ใช่ปันโซลูกคนละช่องแล้วโชห่วย
โชห่วย
SoSo ไหนพูดสิโชห่วย SoSo
โชห่วย SoSo
ครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับผมเด็กๆก็เริ่มจำคลิปไม่ได้ โอเคครับผมแล้วคงปิดคลิปเป็นแค่นี้สวัสดีครับ